พามาดูฟักทองเด้อจ้าเด้อ ฟักทองสอดแดงลายข้าวตอกเด้อจ้า นี่ปลูกไม่เยอะเราเอาไว้เก็บลูกเล็กกับ ยอดมันขาย เราไม่ได้ปลูกเยอะ ดูยอดมัน งามมาก เถามันอะยาวมาถึงนี่เลยเห็นไหม ข้าวโพดจะเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ เอาไปเลี้ยงไก่ นี่นะคะ ตอนนั้นมันยังบ่งามขนาดนี้เลยเนี่ย นี่มันได้ประมาณเดือนละ มันออกพุ่มแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จ้า ก็ขอฝากด้วยนะจ๊ะ เป็นอีกช่องหนึ่งของเรา ฉันรักพ่อหลวงร9หลังจากเขาปลูกได้เป็นเดือนละ เมื่อนั้นพายมันยังบ่งามแบบนี้ นี่มันได้กลิ่นปุ๋ยได้กลิ่นน้ำไปแล้ว มันก็เลยงาม ติดยาฆ่าหญ้าไปแล้วเรียบร้อยเด้อ แต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดถอนหญ้า ก็เช็ดไปแบบนี้แหละค่ะ นี่นะจ๊ะ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์เด้อจ้าข้าวโพดอาหารสัตว์ นี่นะคะ เราต้องทำการ เด็ดยอดให้มันแตกแขนงแล้วเนี่ย เราเคลียร์ยังไม่เสร็จเลย ต้องเคลียร์ หอฝรั่งให้เสร็จก่อนเราถึงจะมาตรงนี้ได้ นะคะ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของเรานะคะฉันรักพ่อหลวงร9นะคะถ้าใครเข้าไปไม่เป็นก็ไปที่ตัว YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าฉันรักพ่อหลวงร9ก็จะเจอแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้หลังจากพาดูฟักทองแล้วสวนฟักทองขวดสวนข้าวโพดแล้ว เราก็จะพามาดู บักกระเจียวเด้อจ้าอันนี้จ้ะ กระเจียวนะคะ อะไรสิเก็บไปกิน พร้อมมือนี้อันนี้เราไม่ได้ไปเอาภาพของใครมานะคะเป็นสวนของเราเอง นี่เลยค่ะ กระเจียวนะจ๊ะ เขาปลูกไปแค่60 กิโลเองปีเนี้ย มันเพิ่งเริ่มขึ้นไงเนี่ยมันยังไม่เป็นดอก มันเริ่มออกต้นละดอกต้นละดอก <laughs> นี่ค่ะ กระเจียวหวานเด้อจ้าเด้อบ่ใช่กระเจียวป่าเด้อ นี่นะคะ นี่เลย ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ว่ามันเป็นส่วนของเราจริงๆนะคะ ดอกกระเจียวมันก็เป็นดอกกระเจียวของเราจริงๆนะคะ นี่เลยจ้าดูความสวยงามเลยนะคะ จะพาไปดูดอกอีก มันเริ่มออกดอกแล้วแต่ยังบ่เยอะ เริ่มออกแล้ว ก็ขอฝากด้วยนะคะ ช่องนี้อีกช่องหนึ่งของเรา เป็นช่องที่เรา ปลูก ของทุกอย่างแล้วเราเอามาลงช่องนี้หมดเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ติดตามช่องนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะที่ค่ะ กระเจียวของเรา จะดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆนะคะถอนหญ้าไปด้วย นี่นะจ๊ะ กระเจียวหวานจ้ามันเป็นกระเจียวหวานด้วยจ้า มันบ่แม่นกระเจียวปลาแล้วจ้ามันเป็นกระเจียวพันธุ์จ้ะเป็นกระเจียวพันธุ์ ที่เราได้ซื้อมา แล้วก็ได้นำมาปลูก ไว้ในไร่ของเรานะคะ เราไม่ได้ไปถ่ายของใครมานะคะ ถ้าใครอยาก มาดูหรือว่าสนใจ ก็มาได้ที่ไร่วรรณชานะคะ แต่ตอนนี้เราคงยังไม่เปิดค่ะ ให้โควิดมันซาก่อนให้ผลงานของเราหรือว่าเราปลูกให้ได้สัก 70% แล้วเราจะให้คนเข้ามานะคะ พอดีโควิดคงซาพอดี ก็คาดหวังไว้เช่นนั้นนะคะ นี่เลยจ้า เศรษฐกิจพอเพียง ไร่นาสวนผสม ปรัชญาของพ่อหลวงร9นะคะ พริกเราก็มีนะจ๊ะ ฝั่งนู้นน่ะเยอะเรายังไม่ได้ไปถ่ายให้ดูให้ว่างๆก่อนแล้วเราจะไปฝั่งนู้นมันมี 2-3 ที่ที่เราปลูกไว้อะ ช่องเนี้ยเราจะเน้นแต่ผักพืชผักที่เราปลูกนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง ได้แล้วเราจะไปกินนะคะ เป็นของเราเองสวนเราเองนะคะนี่ กระเจียวหวาน อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เราจะให้ดูนะคะ เราไม่ได้ไปถ่ายรูปมาจากสวนใครนะคะเป็นสวนของเราเอง นี่เลยจ้า เชียว สวยไหมคะ เราจะไปกิน มันกำลังเริ่มไง มันกำลังเริ่มออกดอกยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ชูแวบชูแวบ นี่เลย กระเจียวเนี่ยเราจะเอาไป กินกับน้ำพริกก็ได้เด้อจ้ะเด้อกินกับน้ำพริก จะลวกหรือกินดิบ เอาไปตำไปกินกับตำป่นก็ได้ค่ะตำป่น ตำป่นเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดเคยกินบอกก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้ะเด้อกระเจียวนี่ แต่เคยกิน ตัวของเราเอง <laughs> ตัวของวันเองก็เคยกินแต่กระเจียวป่า บ่เคยกินดอกค่ะยังบ่เคยลองกินมื้อนี้นะสิลองกิน จะลองกินกระเจียวให้เบิ่งค่ะ กระเจียวพันเนี่ยเพิ่งซื้อมาปลูกไง60 กิโลได้ไร่นึงเนี่ย ปีหน้าจะปลูกให้มันได้3 ไร่จะซื้อมาทีเดียวเลยปลูกทีเดียวเลย ถ้าเกิดเราปลูกปีหน้าใช่ป่ะ เพราะว่าพันธุ์มันมีปีหน้าเขาจะขุดอีกอะ บางส่วนนะเขาขายอะเราก็จะซื้อมาแล้วซื้อมาให้มันปลูกมัน3 ไร่2 งานจะปลูกมันทีเดียวเลย นี่เราปลูกได้แค่ไร่เดียวไง เราปลูกน้อย ทุนเราไม่เยอะ เราปลูกเอาเท่านี้ก่อน นะคะ ก็ขอฝากเลยด้วยจ้ะเด้อช่องฉันรักพ่อหลวงโลเก้าด้วยจ้ะเด้อ กดเข้าไปเบิ้งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยจ้ะเด้อ